สวัสดีค่ะ พบกับช่วงของ GRV สัญจรเช่นเคยค่ะ วรพัฒน์สอนพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมลูกค้าถึงที่บ้านเลย ตอนนี้อยู่บ้านฝั่งคลองค่ะ ตำบลวังกระโจมค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก อยู่กับคุณพ่อเฮงเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อคะคุณพ่อถือไมค์ดีกว่า จะได้เสียงดังๆนะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ คุณพ่อขาก่อนทาน GRV กล่องเนี้ย คุณพ่อมีปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เป็นเบาหวานครับ
เป็นเบาหวาน
ครับ
น้ำตาลประมาณเท่าไหร่คะคุณพ่อ
ไปวัดคราวหลังเนี่ยมัน150 156
156นะคะ
ครับ
แล้วนอกเหนือจากเบาหวานมีโรคประจำตัวอื่นด้วยไหมคะ
มีแผลในปากเนี่ย
เป็นแผลในปากนะคะ เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วคุณหมอได้ทำการรักษาไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ก็ตัดที่ปีก็ หมอ
ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจใช่ไหมคะ
ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ค่ะ
ก็หาว่าเป็นมะเร็งระยะแรก
ค่ะ
แล้วก็ ส่งตัวไป โรงพยาบาล มหาวชิราลงกรณ์
ค่ะ แล้วพอหลังจากที่คุณพ่อได้ทานอาหารเสริม GRV กล่องนี้แล้วอะค่ะ ผลเป็นยังไงบ้างกับร่างกายคุณพ่อ แข็งแรงขึ้นไหมคะ
ครับแข็งแรงขึ้นครับ
แข็งแรงขึ้น คุณพ่อทานมาแล้วกี่กล่องนะคะ
5 กล่องครับ
ประมาณ5กล่อง ทานยังไงอะคะคุณพ่อคะ
ก็
วันละกี่เม็ดคะ
วันละ2 เม็ด
ครั้งละ2เม็ดหรือว่าวันละ2เม็ดคะ
ครั้งละ2 เม็ด
อ๋อ ครั้งละ2เม็ดวันละกี่ครั้งคะ2ไหมคะ2หรือ3
2 เม็ด
อ๋อ คุณพ่อทานวันละ4เม็ดแน่ๆเลย ก็คือเช้า2เย็น2ถูกไหมคะ
ครับ
ทานมาแล้ว5กล่อง
ครับ
หลังจากที่คุณพ่อทาน GRV แล้วเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น ได้ลองสังเกตตรงส่วนอื่นไหมคะว่าผิวเราเป็นยังไงบ้าง การนอนหลับผมของเรา แผลในปากของเราเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อ
มันก็ค่อยชั่วครับ
ค่อยยังชั่วขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วคุณหมอนัดตรวจร่างกายอีกครั้งเมื่อไหร่คะ
เนี่ยวันที่ หมอคนยกก็เปล่า
ใช่ค่ะ
หมอคนยก ไป วันที่อะไรเนี่ย
ไปมาแล้ว แล้วก็รอนัดครั้งต่อไป
ที่แล้วมาเนี่ยมันวันที่3 เมษา
ค่ะ คุณพ่อค่ะแล้วน้องสอนเห็นตรงที่แขวนใต้ถุนเรือนเราเนี่ยเป็นยาทั้งนั้นเลย
ครับยาโรงพยาบาล
นะคะ ยาโรงพยาบาลมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะคุณพ่อ
ครับ
แล้วทานหมดไหมคะเนี่ย
ไม่หมด
ทานไม่หมดอะนะคะเยอะแยะมาก
มันทานกลัวทานไปมากกลัวมันจะเป็นในเขตข้างเคียงผลข้างเคียงไง
ไต ใช่ ใช่เพราะถ้าเกิดทานยามากเกินไปมันจะมีผลข้างเคียงในระยะยาวนะคะคุณพ่อ
กลัวจะเป็นไตดิ
ใช่ ก็เลยแขวนไว้อย่างเงี้ยเป็นอนุสรณ์
จะกินบ้างไม่กินบ้างเนาะ
นะคะ ค่ะคุณพ่อค่ะแต่ตอนนี้กิน GRV ตลอดใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับ
กิน GRV ตลอดเลยนะคะช่วงสุดท้ายแล้วคุณพ่อขาฝากนะคะความประทับใจที่คุณพ่อแข็งแรงขึ้นจาก GRV ให้กับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยสักเล็กน้อยคุณพ่อพูดอะไรก็ได้เชิญค่ะ คุณพ่อขาพูดถึง GRV สักนิดนึงค่ะพูดอะไรก็ได้
พูดอะไรก็ได้พูดไปสิ
ไม่พูดไงอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ <laughs> คุณพ่อบอกว่าแข็งแรงขึ้นแต่พูดไม่เก่งนะคะ
ครับ
ทานมาแล้ว5กล่องนะคะ 5กล่องดีขึ้นนะคะไม่เป็นไรนะคะ
ดีขึ้น หน้าตาก็สดชื่นขึ้นนะ
นะคะน้องสอนขออนุญาตเสริมให้นะคะ ภรรยานะคะคุณแม่คอยให้ข้อมูลตลอดนะคะว่าคุณพ่อทานแล้วแข็งแรงขึ้นหน้าตาดูสดใสขึ้นนะคะคุณแม่นะคะคุณแม่ดูสดใส
หน้าตาก็สดชื่นดีออก
สดชื่นดีออกนะคะได้ค่ะ ค่ะนะคะนี่แหละค่ะคือผลลัพธ์นะคะจาก GRV ที่คุณพ่อทานมาแล้ว5กล่องนะคะดูหน้าตาสดใสขึ้นแข็งแรงขึ้นเหนื่อยน้อยลงนะคะคุณแม่นะคะก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมเช่นเดิมค่ะวันนี้น้องสอนแล้วก็คุณพ่อเฮงจากบ้านฝั่งคลองนะคะตำบลวังกระโจมค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
ยาพ่อแขวนนะครับพวกไก่ย่างอะไรเต็มไปหมดเลย
โถเดี๋ยวนุกก็ออกแล้ว
แต่แผลที่เห็นที่เนี่ยพี่ที่ MRI แล้วเนี่ยมันคือมันไม่ละเอียดพอ
อืม ไม่เครื่องมือเขาอะ
เพราะว่าเขาเข้าอุโมงค์ที่นี่แล้วมันพอวันนั้นดูที่นั่นแล้วมัน คือแทบจะไม่เห็นใช่คือเข้าอุโมงค์ไปคือจะเห็นหมดทุกส่วนเลยใช่ไหมคะที่
จากฟิล์มเอ็กซเรย์
นะเดี๋ยวถามแม่ได้
แผลมันเล็ก